สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับผมมื้อนี้บ่าวโจสิพามาเปิดราคาควายงามนะครับเด้อควายสายประกวดครับผม ครับผมตัวนี้ซื้อว่าตัวนี้เป็นลูกเจ้าล้านห้าแสนครับผมมีเอกสารพร้อมเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนครับผมสองพันหกสิบแปดเด้อครับเด้อ ลูกเจ้าล้านห้าแสน มีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อ นี่ครับผมสถานะตอนนี้เป็นแม่สาวท้องแรกครับผมพี่น้อง นี่ครับผมตัวนี้เป็นลูกเจ้าล้านห้าแสนซื้อว่าน้องหมารวยเด้อครับเด้อ น้องหมารวยครับผมเป็นสาวท้องแรกครับผม นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาครับผมส่วนสูงก็คือร้อยห้าสิบเอ็ดบวกครับผม นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อ เป็นลูกเจ้าล้านห้าแสนมีเอกสารพร้อมทุกอย่างครับ นี่ครับผม ไงดีครับผมไงครับบอกตรงๆเลยครับผม แต่ก่อนแต่ แต่กี้ราคาสี่แสนห้าครับแม่เนี่ยครับผมแต่ว่าบ่สูงร้อยห้าสิบครับผม แต่กี้ซื้อมานั่นตอนร้อยสี่สิบกว่าเด้อครับเด้อ นี่ครับผม เบิ้งบั้นท้ายครับผมบอกตรงเลยครับว่าบั้นท้ายใหญ่ นี่ครับผม บั้นท้ายใหญ่ดีหางดี นี่ครับ อ่างใหญ่ครับตอนนี้คือ ผสมเจ้าเพชรลำโขงได้เก้าเดือนแล้วครับผม นี่ครับ พี่น้องครับผมผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ เดี๋ยวให้เบิ้งด้านข้างเรียบร้อยกันครับเบิ้งบั้นท้าย แข้งขาดีครับผมใหญ่สูง ร้อยห้าสิบเอ็ด นี่ครับผม นี่เบิ้งคอใหญ่คอตันดีครับผม ตัวนี้บ่าวโจก็เอาไปเดินสนามมาหลายสนามครับมีถ้วยรางวัลติดพร้อมเด้อครับเด้อ นี่ครับตัวนี้ครับผมลูกเจ้าล้านห้าแสน มีเอกสารครบครับผม ปีนฟังนั้นเด้อครับ นี่ครับมีใบมีหลอดพร้อมเด้อครับเด้อ เอกสารครบอันนี้คือใบของตัวนี้ครับ ลูกเจ้าล้านห้าแสนครับผม เอาถือไว้นะครับ แล้วอยู่ในท้องเขาผสม เจ้าเพชรลำโขงนี่ครับผม เพชรลำโขง นี่ครับ ค่าตัวเจ็ดล้านครับผมพี่น้องป้องไป นี่ครับผม ตอนนี้เก้าเดือน
เก้าเดือนกว่า
เก้าเดือนกว่าแล้วครับผมบอกตรงนะครับว่าผู้ใดอยากกินน่องครับผม น่องลูกเจ้าล้านห้าแสนครับผมนี่ครับซื้อว่าน่องหมารวยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวโจจะให้เบิ้งถ้วยพร้อมเด้อครับถ้วยการันตีพร้อมเด้อครับนี่ สายประกวดเด้อครับพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้องครับผมมีถ้วยการันตีเด้อครับเด้อ ได้ที่หนึ่งสองละสองครับผมได้ที่หนึ่งสองสนามเด้อครับเด้ออันนี้ก็รางวัลชนะเลิศครับผมนี่ครับ อันนี้ก็รางวัลชนะเลิศครับผมแต่ว่าถ้วยที่ขาวนี่ได้ที่สองครับผม นี่ครับโดนทั้งเบิดได้สามถ้วยด้วยครับด้วยน้องมารวย นี่ครับน้องมารวย ประกวดตอนเพิ่นบ่ทันได้ท้องครับ กับท้องครับผม นี่ครับผมมีรางวัลการันตีพร้อมด้วยครับสามถ้วยครับผม พี่น้องครับ นี่นะครับผมผู้ใดสนใจกิ้งกลางสอบถามบ่าวโจได้เด้อครับ เด้อ เบอร์โทรกะศูนย์แปดแปด ห้าสี่แปดแปดครับผมสามแปดหนึ่งครับผมควายอยู่อำเภอศรีบุญเรืองเด้อครับเด้อจังหวัดหนองบัวลำพู บ้านหมอไต่ครับผมตำบลเมืองใหม่ครับผม ไงครับผมไงอ้างดีครับผม แล้วก็เฮาท้องเก้าเดือนกว่าแล้วครับผม มีใบมีหลอดครบทุกอย่างครับ ผสมด้วยหมอสุวิทย์ฟาร์มบ้านจอมทองเอาใบมานะครับ ใบผสมเนี่ย นี่เด้อครับเด้อพี่น้องครับผม ผสมเจ้าเพชรลำโขง พี่น้องครับ นี่ครับ มีเบอร์หมอพร้อมนะครับ เด้อโทรสอบถามหมอได้ครับ นี่ครับเป็นเบอร์หมอวิทย์ครับผม ผสมครับผม ผู้ใดสนใจครับผม โทรสอบถามหมอก่อนได้ครับ รับประกันครับเก้าเดือนเต็มครับเก้าเดือนครับอีกจากมือ
เก้าเดือนครบเต็มมาแต่แต่วันที่สิบเจ็ด
ครับผม สรุปแล้วคือเก้าเดือนกว่าครับผม
เลยจากวันที่สิบเจ็ดมาเลย
ครับผมสิบเจ็ดแล้วครับเมื่อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดครับผม น้องมารวย อาจุงย่างจังหวัดเนี่ยปะจุงย่างพุ่นโค้งวะพี่ จูงให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งด้วย ควายตัวนี้ครับผมซื้อมามือแรกได้สามมือเอาไปประกวดด้วยครับผม บอกเลยว่าติดรางวัลครับ นี่ครับผมน้องมารวย เป็นลูกเจ้าล้านห้าแสนมีเอกสารครบทุกอย่างครับผมพอแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเบิ้งบันไทยด้วยครับเด้อศูนย์แปดแปดห้าสี่แปดแปดสามแปดหนึ่งครับผม ตัวนี้บ่าวโจสิเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับผมยอมขาดทุนพี่น้อง ควายตัวนี้เขาซื้อมาในราคาสี่แสนครับผม ตามกาลเวลาครับผม ราคาควายมันลงเขาก็ต้องลงครับ ย้ำจำเป็นเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดจะราคาราคาเป็นล้านเขาเจ้าก็มาขายแสนสองแสนครับ นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตายครับ ควายตัวนี้บ่มีตำหนิเด้อครับเด้อรับประกันทุกอย่างขาทกขาถอนหางดอกครับผม เลิกบักพร้าวไง ปากไงกินดีครับผม นี่ครับผม นี่เด้อครับเด้อครับผม หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับผม น้องมารวย มีถ้วยรางวัลการันตีสามใบครับผมประกวด ผู้ใดชื่นชอบในสายประกวดเด้อครับเด้อคอใหญ่คอตันครับผม คัดสั้นกัดเท่านี้เนาะครับเนาะกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่เด้อครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้ เอฟ ซี หรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ